ที่เขาก็ใส่นี่มาเนาะแหวน ใช่ไหม
ใช่กึ่งใส่เอาใช่
หนุนหนุนหนุนมา หนุนให้มันหนักไปทางนู้นใช่ไหมให้มันตรงนี้
ใช่คือให้มันกึ่งกลางอะพี่ให้ล้อมันกึ่งกลางเพื่อได้ไม่เบียดข้างใดข้างหนึ่ง
โอ้โห
ล้อนี่ก็ต้องโม
นี่ใส่มา ล้อนี้ใส่แบริ่งป่ะ
แบริ่งแบริ่ง
ฮะ แบริ่งด้วยใช่ไหมเนี่ย
แบริ่ง
แบริ่ง
โอ้โห
นี่มีสังเกตง่ายๆตัวนี่
จามสุดมันต้องไอ้นี่อะไรแฮนด์เนี่ยมันพับได้
นี่
ลูกกอล์ฟ
นี่ก็
ลูกกอล์ฟแท้ๆเลย
ดึงปุ๊บสลัก
คันโยก
แฮนด์เนี่ยมันพับได้เห็นไหม
เออตรงเนี้ย เนี่ย สวม ไปซื้อมาทีละชิ้นเลยเนี่ย
ใช่ ไปหาโม่มาทีละชิ้น
เอาตัวเป็นเหล็กผมให้คุณไปแล้วนะ ตัวใหญ่อะ ไอ้แกเอาไปแล้วให้แกยกไปเอา พี่จะเอาไปทำอะไร ของลูกพี่อ่ะของลูกพี่เก่า พี่จะไปผมไหมเนี่ยพี่ดอง
ไม่ไปไม่ไป กำลังบ้าจักรยานอยู่เดี๋ยวขอชมความงาม โอ้นี่ก็เป็นอันนี้อลูนะ
อืม
จานโห
คันนี้ก็หมดไปหลายตังค์เลย
โอ้โหห้องต้มเลยครับ เอาไปไหนเนี่ยของ
ทิ้ง
อ๋อเหรอทิ้งไปแล้ว
นะได้ยังพี่เอกสาร
นี่ครับ
โอ้สุดโค้ยเลยนะครับโอ้โห
อืม
ไอ้ยะสูงได้แค่ไหนนี่
เอ๊ะเนี่ยปรับนี้ได้ ก็เนี่ยแล้วแต่ ถ้าผมขี่ก็ประมาณนี้
โอ้โห
ลมไม่ได้เติม นี้ก็กันออก
โอ้จานอย่างใหญ่เลยเอาแล้วตอนนี้ปั่นไม่ได้เหรอ
ก็บอกว่านี่มันมีปัญหาอยู่
โอ้ได้ปั่นโชว์สักหน่อย
ชุดเนี่ยชุดฟรีมันนะมันเบียดอยู่
ก็เรียกอะไร Handy Bike โอ้โห
อันนี้มันจอดได้นะ
จอดได้ดิมีขาตั้ง
ไม่มี
เออ
เบรกอะไรใช้ได้หมด
วิ่งเร็วสูงสุดได้เท่าไหร่
โอ้ไม่เคยจับอะพี่ขี่แค่มันขี่พาไปได้ก็โอเคแล้ว
แล้วขี่ตามรถพวกพี่กุลทันไหม
หน้ามันรู้สึกจะ50 52หลังมันแค่7
7เองเหรอเนี่ยนะ
เปลืองเออ
7 52 7นี่ผมว่าไปนั้นเนี่ย แต่หนักน่าดูเลยนะ
หนัก คือมันต้องแมทอะเพราะมันเกียร์เดียวถ้าเบาไปก็ไม่ดี
แต่ตอนไปแล้วเนี่ยไหลเลยนะ
ก็ไปได้เรื่อยๆพี่อืม
ลื่นเลยอ่ะ
ก็ไปไปบ้านหม้อก็ขี่ไปกับแกขี่ไปไอ้คันแดงอะ
โอ้โห เจ๋งเจ๋ง
แต่มันจะกระแทกหน่อยก็ได้ล้อมเล็ก
เออนี่คอนี่สวยนะ โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ อ๋อนี่เบาะรุ่นเดียวแกเลยว่ะเจลเทค
อืม ก็ตอนได้มาผมมีแต่โครงมานะ
ที่
ผมได้มาแต่โครง ไอ้นี่ทำใหม่ ทำปอกรถ มาไอ้นั่นทำใหม่ล้อซื้อใหม่
นี่ติดไฟด้วยอันนี้ทำใหม่โอ้ติดลูกกอล์ฟโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
อืม ไอ้นั่นก็หาย
ก็คือได้โครงมาก็คือตรงนี้ตรงพับแล้วก็มีล้อมา
ใช่ อืมล้อไม่มีล้อซื้อใส่เอา
ตรงนี้ทำเอา
เออนั่นก็ทำเอาอันนั้นเอาของจักรยานธรรมดา
มันเบียดตรงไหนไม่เห็นเบียดเลยนี่
เบียดอยู่เนี่ยเห็นน็อตมันถอนไหมนะ จริงๆมันควรต้องติดอยู่กับชุดนี้
อ๋อมันจะมาเบียดชุดอันนี้
อืมอืม มัน
เราใส่น็อตฝังหัวฝังได้ไหม ต้องฝังเข้าไป
เดิม มันน่ามันควรจะเป็นเหล็กอ่ะอันนี้มันผมเอากึ่งอลูใส่ไง
อืม
อลูมันรับไม่ไหว
อืม ซื้อโครงมาเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย
จำไม่ได้ละ
โอ้น่าสนใจมากเลย แหมเสียดายเนาะงั้นลองขี่ให้ดู
ไว้มีเวลาซ่อมหน่อย
เออซ่อมไม่เสร็จขายไหมเนี่ย นะ นะซ่อมให้ใช้ได้ดิแล้วขาย
อย่าอย่าเลยพี่หายาก
นี่เผื่อใครอยากได้ นะ นะ
หายาก
เฮ้ยเดี๋ยวผมซื้อคนแรกเลยแล้วผมไปขายต่อ <laughs> ล้อเล่นซื้อใช้ดิ โหยังแจ๋วเลยอ่ะ นี่ชอบมากเลยนะไอ้ตรงเนี้ยผมชอบจานมันใหญ่ดีผมว่านี่มันทดได้ดีนะ
อืม
คือตอนออกตัวโอเคมันหนืดหน่อยแต่ผมว่าตอนวิ่งได้แล้วนะโหไม่แพ้ใครนะเนี่ย
อืม
ผมว่าน่าจะได้นะ15-20อ่ะ ความเร็วนะ
อืม
แล้วนี่เราไปอัพล้อได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
หรือว่าไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันตะเกียบแค่นี้
ตะเกียบมันแค่นี้ อืม
อ่ะแล้วถ้าเราไปเปลี่ยนตะเกียบอ่ะให้มันเป็นล้อ12
โอ้ยไปทำทำไมให้ลำบากพี่ เขาดีไซน์มาให้มันแบบขึ้นรถไฟได้
พับ พับให้ดูหน่อยเดี๋ยวพับให้ดูหน่อยนะเดี๋ยว
แบบไหนครับ
รบกวนพับให้ดูหน่อยนะครับ
เหมือนเดิมเลยเหรอ
พับเหมือนเดิมเลย เมื่อกี้เราเริ่มถ่ายตอนที่ออกนี่อันนี้มันหมุนได้มันติดกระดิ่ง
จริงๆมันมีกระเป๋าด้วยนะ
นี่นะฮะโอ้โห ดึงโอ้โหเฮ้ยข้อนั้น
อืม
ผมว่านี่เท่าสกูตเตอร์เลยเนี่ย พับเสร็จเนี่ย จานนี้โมตอนแรกจานมันไม่ใหญ่แค่นี้ใช่ป่ะ
เฮ้ยจานเท่านี้แหละเท่านี้แหละ
ใหญ่อย่างนี้เลยป่ะ
เดินมาก็เท่านี้แหละ
เท่านี้เลยเหรอโอ้โห
อืม
โอ้ยเจ๋งเลย นั่นไหนเห็นไหมเหมือนเท่าสกูตเตอร์เด้เลย นี่ที่ล็อก Handy Bike โอ้โห ก็คือจักรยานมือจับว่างั้นเถอะ อันนี้ เกี่ยวได้ไหม
ผมไปโมนี่มามันเลยไม่ไปเออ
ได้แล้วนี่ โอ้โห เหลือแค่นี้เองเข็นได้ด้วยเข็นไปเลย
เนี่ย แต่น้ำหนักก็ไม่เบานะพอได้
ได้แหละ10 กว่าโลเนาะ
ไม่ถึง10 โลหรอก
โอ้เป็นไงมันเงี้ยสุดยอดเลย
มันไม่เคยเห็นแล้ว
นี่มาเจอนี่ เดี๋ยวนะครับมีคนโทรเข้าเดี๋ยวค่อยโทรนะครับผมขอถ่ายจักรยานแป๊บหนึ่ง
เอาซื้อออกแล้วแกไม่ขาย
ไม่ขายเหรอ เฮ้ยนี่ผมเห็นแล้วผมยังชอบเลยเนี่ย ไม่ผมมากวาดเอาแถวนี้หมดอ่ะ <laughs> ก็อย่างดีเลยนักแต่งอ่ะ
จะไปเปิดโกดังเหรอ
โอเคไม่ชอบผมเอาไปขี่นะ
นึกว่าเปิดโกดัง
ผมเอาไปขี่นู่นไปซื้อของเอาไปไว้ในรถอย่างเงี้ย โอเคทำให้เสร็จนะทำให้เสร็จเฮ้ยทำให้เสร็จผมซื้อจริงนะ
พี่แล้วพี่ขายต่อเท่าไหร่
เออขายเท่าไหร่
เอางี้พี่ตั้งราคาพี่ขายเท่าไหร่
ไม่รู้
พี่ซื้อมาครับเป็นหมื่นนะไม่เหรอ
50,000เลยเหรอ
เวอร์เวอร์ ถึงหรอก
จริง
เหรอ
เป็นหมื่นเลย
มันเป็นแค่ตรงนี้เองใช่ไหมมันเป็นแค่ตรงนี้ที่มันโดนน็อตแค่นี้เองใช่ไหม
แต่ลดราคาให้
ไม่มันไม่ใช่โดนน็อตพี่เห็นมาเนี่ยเห็นที่มันจากไหมป่ะ
เออ แล้วถ้าเราไปเปลี่ยนน็อต
ไม่น็อตนี้ไม่เกี่ยวเลย
ไม่ตอนที่เอามาตอนที่เอามานี่ใช้ได้อยู่
มันเกี่ยวกับน็อต
ข้างในนี่พี่
แล้วก็ไปโมมันใช่ป่ะ
มันเกี่ยวกับน็อตตัวใน
เนี่ยเห็นเกลียวตัวไหนไหม
อ๋อเห็นนะ
พอ
ไม่ได้เกลียวตัวนี้ตัวข้างใน
มันรูดอ่ะง่ายๆน็อตมันรูดแล้วมันก็เลย
แล้วทำไงจะหายเนี่ย
ซ่อมไงเปลี่ยนใหม่
ซ่อมหรือไม่ก็เปลี่ยนชุดนี้
อืม
นี่ไงพี่กุลโหนี่
นึกว่าไปกินข้าวกับพี่สุรศักดิ์
ผมเจอนี่แล้วโหพี่
แลของแล
อืม อันนี้มันโมไปเยอะ
เออ
หมดไปเยอะ
หมดไปเยอะ
นี่ผมขอซื้อต่อ 3,000 นะเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
คงไม่ได้แล้วพี่นะ3,000นะ
7,000 นะ 7,000
ไม่แน่ไม่แน่
ประมูลกันดีกว่า
นะเอานะ
ทำให้เสร็จแล้วมา 7,000 ใครอยากได้
ขี่ได้ก่อนแล้วค่อย มาพูดถึงราคา
ขี่ได้โชว์ปุ๊บเดี๋ยวใครสนใจบอกเลย 8,000 7,000 ให้ราคามาดีไหม
เฮ้ยเงินเข้ากระเป๋าแล้วเว้ยมีแรงแล้ว
ฮะ ไม่เดี๋ยวผมมาถ่ายใหม่เดี๋ยว คุณแก้ไขเสร็จปุ๊บมาถ่ายเดี๋ยวถ่ายโชว์ปุ๊บแล้วบอกเลยใครที่ดูคลิปเนี่ยอยากได้เท่าไหร่
หาไม่ได้แล้ว
ดีไหม
ไม่มีหรอก
ผมว่ามันไม่มีแล้วล่ะใช่
อันนี้นักโมสุดยอด นักโมดิฟาย
แต่ละคันกว่าจะขี่ได้เนี่ยโม
ไม่รู้กี่เดือน
พัง โมพังไม่รู้กี่อย่าง
เออแต่มันสวยนะ
หมดไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้
ไม่ผมชอบจานมันเพราะเนี่ยถ้ารถพี่ที่ผมซื้อไปน่ะถ้าเปลี่ยนจานอย่างเงี้ยพี่ปั่นมันที่ผายเลย
โอ้โหอันนั้นมันยากอันนั้นมันสองท่อนไง
นี่จานมีขาย
สองท่อนไง
มัน
ก็เหมือนกับไอ้คันแดงไงพี่
พับยาก
แต่ของพี่ไม่ของพี่ปั่นดีมากเลยนะแบบมันติดเท้าแฟนชอบมากเลยอะ เรียกว่าแย่งกันใช้เลยอะ
เอาแย่งกันแค่ก็อีกคันหนึ่งไป
ก็อยากได้อยู่เหมือนกัน
อันนี้มันสติวเป็นคันเล็กล้อมนเล็ก
เดี๋ยวโทรมาเดี๋ยวกันนะครับ
สวยด้วย
เฮ้ยสวยมันวิ่ง
ผมก็มีนะอย่างเงี้ยแต่เป็นซากอยู่
มันต้องดูประโยชน์มันก่อน
นี่มันยาง
อยากขายอยากทำเลย
คนอยากขายต้องถามคนนี้
ไม่ อันนี้ยางไหนป่ะหรือว่ายาง
มียางในมียางใน
ไม่แล้วใส่ยางตะกุยได้ป่ะ นะไม่จะมีขายเหรอดอกยางแบบเนี้ย
ได้ แต่ว่ามันจะชนนี่นะนี่ขนาดนั่น
เออ
ยังเบียดเลย
ยังไม่นี่
อันนี้เขามีอีกนะเขามีอีก
ของผม
พี่วิ่งเหรอ
มันทำไม่สำเร็จผมทำไม่สำเร็จ
มี
เหรอ พี่เอามาดิสำเร็จ
คนนี้เขาขายทุกอย่าง
อะ
ผมเก็บมาเยอะ
เหรอ <laughs> ของพี่ยังเหลืออีก2 คันนี้ที่ยังไม่ได้ขายอ่ะนะเดี๋ยวผมจะซื้อต่อดิ
อย่างนี้ผมก็มี
ไม่แต่เนี่ยผมชอบมากเนี่ย
แต่เป็นซากอยู่
ไม่หนักนะไม่ถึง10 โล
ไม่หนัก
โอเคเลยอ่ะ
หายว่าผม
โอ้ ทำให้ใช้ได้ดิแล้วเดี๋ยวผมขายให้ผมซื้อก่อนเลยแล้วผมไปขายต่อ ผมไปขี่โชว์ผมไปขี่สักเดือน2 เดือนทำรีวิวแล้วก็ขาย
โอ้แต่นี่มัน
<laughs>
หมดไปเยอะเนี่ย
อยู่ครับ
ไม่สวย Handy Bike สวยมาก
ทำไปเยอะ
นี่เจอหายเข้าไป แขนพับนะ
แอนพับนี่ก็หลายตังค์ว่ะ
ฮะ
ได้ครับผมได้
เนี่ยแค่ชุดเบรกนี้ก็นะ ดูดิ
อ๋อผมไม่ไปตามสบายครับ
แค่โซ่ก็โอเคเลย
ครับ ครับครับเดี๋ยว